ก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามนะครับพบกับคุณครูสมานนะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะครับ ในหน่วยนี้นะครับก็จะมีอยู่สามตัวชี้วัดนะครับ ที่นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้นะครับ แผนผังการเจริญเติบโตนะครับและพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ร่างกายนะครับจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาแต่ละช่วงของชีวิตนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์นะครับในร่างกายนะครับในด้านร่างกายนะครับจิตใจอารมณ์นะครับสังคมและสติปัญญาในแต่ละช่วง วัยของมนุษย์นะครับก็จะแบ่งออกเป็น หกช่วงวัยนะครับก็จะมีวัยทารกนะครับ วัยก่อนเรียนนะครับวัยเรียนนะครับวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่นะครับวัยสูงอายุนะครับ เป็นต้นนะครับหกช่วงวัยนะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละช่วงวัยดังนี้นะครับ มาดูวัยทารกเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ วัยทารกนะครับคือวัยตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ถึงอายุสิบสองเดือนนะครับหรือ หนึ่งปีนั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับด้านร่างกาย ทารก แรกเกิดนะครับก็จะมีน้ำหนัก ประมาณ สามพัน กรัมนะครับ จนอายุครบหนึ่งปีนะครับจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่านั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับส่วนสูงของทารกแรกเกิดนะครับจะมีความยาวนะครับหรือความ หรือส่วนสูงนะครับประมาณ ห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับจนกว่าอายุครบหนึ่งปีนั่นเองนะครับ ก็จะมีจะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า ของความสูง เมื่อแรกเกิดนั่นเองนะครับ สามนะครับ มีขนาดรอบศีรษะนะครับ ทารกแรกเกิดนะครับจะมีขนาดรอบศีรษะประมาณสามสิบห้าเซนนะครับเมื่ออายุครบหนึ่งปีนะครับ จะมีขนาดรอบศีรษะประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ ข้อที่สี่นะครับฟันซี่แรกนะครับจะขึ้น เมื่อทารกอายุประมาณ หก ถึงแปด เดือน นะครับ เมื่ออายุครบประมาณหนึ่งปีนะครับจะมีฟัน ประมาณสิบสองซี่นะครับต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้าน จิตใจนะครับและอารมณ์นะครับ ในช่วงนี้เป็นไงครับส่งเสียงร้องนะครับ เมื่อรู้สึกหิวนั่นเองนะครับ ร้องไห้นะครับเมื่อมีอารมณ์เศร้าหรือโกรธนะครับทำเสียงดังนะครับ เมื่อดีใจนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง สี่ถึงหก เดือนนะครับหัวเราะเสียงดังนะครับ แสดงอารมณ์ได้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อโกรธนะครับหรือร้องไห้นะครับ เมื่อถูกขัดใจนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ เจ็ดถึงเก้า เดือนนะครับก็จะมีอารมณ์กลัวเพิ่มขึ้นนะครับแสดงความรัก ด้วยการโอบกอดนะครับร้องไห้เมื่อถูกดุอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น ข้อที่สี่นะครับ สิบ ถึงสิบสอง เดือนนะครับแสดงอารมณ์ดีใจนะครับเสียใจมากขึ้นนะครับเมื่อมีคน เล่นด้วยนะครับหัวเราะนะครับ เสียงดังอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับ ทารกเนี่ยครับมีการพัฒนาทางด้านสังคมโดยมีความสัมพันธ์ กับผู้ใกล้ชิดนะครับเช่นบิดามารดานะครับพี่เลี้ยงนะครับ พี่น้องที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ สองนะครับ เมื่ออายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับจะจ้องหน้านะครับและตอบสนองผู้หลอกล่อได้นะครับข้อที่สามอายุ สาม เดือนเป็นไงครับ อ่า ชอบให้มีคนมาอยู่ใกล้นั่นเองนะครับนะ จะสร้างความอบอุ่นให้กับเด็กนั่นเองนะครับอายุอ่าข้อที่สี่มาดูข้อที่สี่ครับอายุ สี่ถึงห้า เดือนนะครับนักเรียนเปิดหนังสือไปด้วยนะครับฟังครูด้วยนะครับ อ่าอายุ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ สนใจเสียง คนพูดนะครับ ข้อที่ห้าอายุหกเดือนนะครับเริ่มกลัวคนแปลกหน้าแล้วใช่ไหมครับเพราะว่า จะใช้การจดจำเริ่มจดจดจำคนใกล้ชิดนะครับคนใกล้ตัวแล้วนะครับ ข้อที่หกนะครับอายุสิบสองเดือนนะครับจะเรียนรู้ ด้วยการเล่นกับผู้อื่นได้นะครับชอบเล่นกับพี่น้องนะครับ และคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะครับ อ่าข้อที่หนึ่งเลยนะครับแสดงออกด้วยการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับอ่าแสดงท่าทาง โต้ตอบได้นะครับข้อที่สองเริ่มมีความสัมพันธ์กับ ผู้อื่นนะครับ โดยการเริ่มพูดทีละคำนะครับ นะครับ อ่า วัยต่อต่อมาเลยนะครับ ก็คือวัยก่อนเรียนนะครับวัยก่อนเรียนอายุเท่าไหร่ครับหนึ่งปีจนถึงอายุครบหกปีเต็มนะครับมีการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆดังนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับมาดูข้อนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก่อนเลยนะครับ อ่าเด็กวัยก่อนเรียนนะครับจะมีการเจริญเติบโตนะครับด้านน้ำหนัก อ่าและส่วนสูงช้ากว่าทารกนะครับ สไลด์ต่อมาครับ อ่าข้อที่สอง ฟันของเด็กวัยแรกอ่าวัยก่อนเรียนนะครับโทษทีวัยก่อนเรียนนะครับเป็นฟันน้ำนมนะครับมีระยะเวลาขึ้นเนี่ย ของฟันโดยประมาณ อ่าจนถึงอายุหกปีนะครับก็จะครบยี่สิบซี่นะครับและเมื่อฟันน้ำนมอ่า หลุดร่วงไปเนี่ยนะครับก็จะมีฟันแท้งอก ขึ้นมาแทนนะครับฟันน้ำนมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับอารมณ์ของเด็กในวัยนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ อ่า ก็มีระยะสั้นนะครับ อารมณ์โกรธนะครับอารมณ์ดีใจนะครับจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับ อายุสองปีเนี่ยเริ่มรู้จักอิจฉานะครับผู้อื่นนะครับแต่ยังกลัวคนแปลกหน้านะครับ อ่าต่อมานะครับข้อที่สามอายุสี่ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะมีการควบคุมอารมณ์นะครับของตนเองได้ดีขึ้นนะครับ อ่าสไลด์ต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางด้าน สังคมนะครับ อ่ารู้จักทำตัวให้เป็นที่รักของครอบครัวนะครับเมื่อเข้าสู่ในวัยเรียนเนี่ยระดับอนุบาลนะครับ ก็จะมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังขาดประสบการณ์ในการ ที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับจึงอาจทำให้เกิดการทะเลาะนะครับ กันนะครับบ้างนะครับเพราะบางทีเนี่ยเกิดจากการแย่งของเล่นกัน ไม่รู้จักเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สามรู้จักการปรับตัวเข้ากับผู้ใหญ่นะครับรู้จักการเข้า สังคมมากขึ้นนะครับ จากการอบรม จากการอบรมสั่งสอนนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับ ผู้ปกครองนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางด้าน สติปัญญานะครับ อายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับ ในด้านของสติปัญญาเนี่ยค่อยๆพัฒนาขึ้นใช่ไหมครับ มีความสนใจสิ่งแปลกใหม่นะครับ สามารถเลียนแบบผู้ใหญ่ได้นะครับ พูดรู้เรื่องนะครับ มากขึ้นนะครับ ใช้ภาษาคล่องนะครับ มีความเข้าใจนะครับ อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ อายุประมาณ สี่ ปีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอ่ะเขาจะเริ่มพูดเป็นประโยคได้นะครับ ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ รู้รู้จักคำศัพท์มากขึ้นนะครับ สามารถ นับ นับเลขได้นะครับ เข้าใจเรื่องราว เรื่องของเวลานะครับ ชอบแบบซักถามนะครับ และต้องการ คำอธิบายนะครับ ให้ละเอียดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น อายุประมาณ ห้า ปีนะครับ ใช้ประสาทสัมผัสได้ดีขึ้นนะครับ มีความอยากรู้นะครับ อยากเห็น รู้จักใช้เหตุผลในการอธิบาย นะครับ อายุ หก ปีนะครับ พูดได้อย่างคล่องแล้วนะครับ คล่องแคล่วนะครับ รู้จัก มีเหตุผลนะครับ ซักถามนะครับ สนใจสิ่งแปลก สนใจ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะครับ สามารถ ทำงานนะครับ ร่วมกับเพื่อน และผู้ใหญ่ได้นะครับ เด็กในวัยนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอ ของแต่ละช่วงวัยนะครับ นี่ก็มีแค่ สองช่วงวัยนะครับ ก็จะเป็น ช่วงวัยของ วัยเด็ก นะครับ และวัยก่อนเรียนนะครับ ในชั่วโมงหน้านะครับ ก็จะมาเจอกันในวัย เรียนนะครับ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่นะครับ วัยสูงอายุ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ